เริ่มจิบชา เราเชื้อมันมา
โอ้โห โอ้โหใหญ่โอ้โห โดนแล้วครับผมโดนแล้วครับผมโอ้โหใส่นิด โดนแล้วนะบอลโดนแล้วครับผม ชะโดจิบหมายบ่อทรายนะฮะ เข้ามาแล้วครับผมเข้ามาแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหสู้ครับผมสู้ครับผม โดนแล้วครับผมโดนเข้าแล้ว
รูด
เฮ้ย โอ้โห
พี่พี่เอายุ มามาพี่จ้าหมามาปะ
ไม้ โอ้โห หลุดครับผม
เอามาเอาไม้เอามาเอาไม้มา
ติด โอ้โห
คือคือ คือเป็น
ติดหญ้าครับผม น่าเสียดายครับผม นั่นไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวแรก
นี่โอ้โหโอ้โหอีกแล้วครับผม เข้ามาแล้วครับผมโดนแล้วฮะโอ้โหกัดแล้วครับผม บอลเอามาอีกแล้วครับผมกัดอีกแล้วครับผม โอ้โห งัดเต็มๆแล้วครับผมโอ้โห เข้ามาแล้วฮะโอ้โห สายสอง
ยกไปเลย โอ้
โอ้ลุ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 
โอ้
ลุลุลุ เรียบร้อยโหดจัดผมสายโหด ขนาดขึ้นฝั่งแล้ว
เฮ้ยไม่ไปเลย
ดูสายโหดครับผม โหดจัด โอ้โห มีตัวจนได้ครับผมโอ้โห
ของเตะเข้าไปวะ
ดูขนาดตัว โอ้โห ดูไซส์ครับดูไซส์ครับผมมีตัวจนได้ครับผม ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆ ตีจิบชะโดบ่อทรายนะครับผมนี่ พระเอกของเราครับผม Persia ช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับผม สายโหด ไซส์สองโลครับผม มีตัวจนได้
นี่อีกเนี่ยมันเริ่มเจ็บแล้วเย็นๆอ่ะ
กัดเพนซิลนะครับผมเมื่อกี้ ตัวนี้เลยครับผม
เสือบิ๊กมาก
ตามดูตัวต่อไปครับผม เริ่มจิบ ขวาก็ขึ้นนะเมื่อกี้
อืม นี่มันเจ็บตรงตรงเนี้ย
อืม
นวดเลยนวดเลย
ตามมาดูกันครับผม ตามดูตัวต่อไปครับผม กับบรรยากาศเย็นๆ เย็นกัดดีครับผมโอ้โหตามมาโอ้โห อยู่ อยู่ครับผม โอ้อยู่ครับผม โอ้โหมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตามมากัดจนได้ครับผมโอ้โหเกือบ มาอีกแล้วครับผม
ระวังระวังเบ็ดนะโก้เดี๋ยวมันมันดิ้น มันดิ้น
ดูฮะ
ขอขอปลดให้ผมหน่อย
คอกเดียวกันเลยครับผม
ระวังเบ็ดนะ อันตรายนะถ้ามันดิ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมนะ
อืม
เฮ้ยโอ้โหใหญ่เลยจิ๊บเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังก็ระวังนะ
ครีมให้หน่อย
น่ะ
ครีมเออดำดำอ่ะครีมดำดำอ่ะเออ มาอีกตัวแล้วครับผมสองแต้มแล้วฮะ
ลองมือ เดี๋ยวมันดิ้นนะมือ นั่นแหละ ใช่
โอ้เอ๊ะ เกือบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันตรายตรงนี้นะครับ น้องๆหนูๆจริงนะอันตรายจริงพยม โอเค
มาอีกแล้วผลงานครับผมตามมากัดเลยฮะตัวนี้ แต้มสองมาอีกแล้ว พระเอกของเราครับผม